เราพามาดูช่างนอกสถานที่ครับที่เก็บอุปกรณ์ เครื่องมือเขานะ แอบเห็นไหม ใช้เวฟ เวฟเวฟ เวฟไอวะ
ร้อยสิบไอ
ร้อยสิบไอ ในการเดินทางมาซ่อม เนี่ย ถอดมาแค่นี้แหละ ให้มารื้อออก
ยืนลง
อันนี้เราอยู่โรงกลึงช่างวิทย์ครับเอา มากลึงเราก็เลย มาเจอช่างเบิ้มพอดีครับ ทำการถอด เพลาตั้งออกเพื่อจะทำการ พอกตัวเนี่ย เบ้าลูกปืนครับไม่ให้มันหลวม แต่ว่าต้องถอดตัวนี้ออกก่อนเขาจะจับแท่น กลึงได้ไม่รู้ว่าเขาจะจับยังไงนะ อันนี้มันสึกหมดแล้วด้วยนี่มันแตกด้วยนี่ โอ้ มันบิ่นหมดแล้วเนี่ย ใช้ได้ไหมนี่ อันนี้ก็แหลมหมดแล้วครับ ต่างกันนะ อันนี้ทู่อันนี้แหลมหมดแล้ว โอ้ใช้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูช่างเบิ้มถอด อุปกรณ์ก็มีไขควงครับ อ่าถอด เขาเรียกอะไรนะซิปโอ้ โโยนเลยฮะ ว้าวโหดแต่ว่า
เก็บไว้เฮ็ดหยัง
มีลูกปืนครับ ตัวนี้จะเป็น กิฟล็อกบ่เขาเรียกอะไรนะ
ลูกปืนเผาตั้ง
ลูกปืนเป่าตั้ง เราตั้งแต่ลูกปืนไม่แตกครับ นี่ถอดตัวนี้ออกเลยครับหนึ่งตัว คลิป เขาบอกว่าแค่ขยับมันก็ลงลงเลยไม่ใช่วะนี่ดิลงแล้ว
อืมมันก็ลงแล้วมันบ่ทันออก
วะ เอาลูกปืนออกก่อน อันนี้อันนี้เป็นอะไร จำไว้ครับจำไว้ อ๋ออันนี้จะมีแหวนหนึ่งตัว
แหวนสองแล้วนะ
เฮ้ยแหวนสองตัว อ่านี่จะมีแหวนสองตัวครับ สำคัญมาก อ้าวออกแล้วครับลูกปืนโอ้ออกหมดเลย มันหลวมไม่เบ้าตัวเนี้ย อืมครับ
หลวม
รวมบ่
ธรรมดามันต้องตีเข้า
อ๋อ รวมครับ ก็ไม่มีอะไรอันนี้แกนบ่ โอ้
เผาเผา
เพลา
แขนเผาล่ะ
แกนเพลา
จะมีหลวมไม่หลวมเดี๋ยวก็รู้
อ่าเดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวดูกัน ใส่เบ้าลูกปืนดูกัน
ก็น่าจะหลวมนะ
โอ้แน่นอยู่แน่นอยู่ พอใช้ได้ไหม ใช้ได้ใช้ไปก่อนเนาะ
แน่นตรงนี้พอพอถึง
อ๋อ
ที่ที่มันอยู่แล้วมันจะหลวมที่ที่มันทำงาน
อ๋อที่ที่มันอยู่ตรงนี้จะหลวม โอเค เอาออกไหม เบาๆด้วย เอาละครับลูกปืน ต่อไปก็มี มีอะไรอีกข้างในอ่ะ คีมล็อกอีกบ่ โอ้คีม คีมทางเหมือนกันครับแต่ต้องใช้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ยาวครับ อ๋อนี่ต้องต้องงัดออกบ่ อ๋อนี้อันนี้ระบบอ้า นะตัวนี้ตัวนี้อ้าตัวนี้หุบ ตัวนี้คีมแบบหุบนะครับ นี่หุบตัวนี้หุบ อันนี้อ้า อ่าต้องใช้สองประเภทครับตัวใน เอาเลยครับ อ่า ตัวในแหวนหนึ่งตัวครับ ช่างกำลังงงครับ เอาออกไงวะ ปกติเขาใช้ค้อนยางเด้อ
ก้อนยางเอามาตอกเอียงล่ะ
<laughs> ตัวในหนึ่งตัวตัวนอกสองตัวครับแหวน แผ่นชิมแผ่นชิม
คะแนนเท่าไหร่
เห็นว่ามันถือวิธีว่า ไม่เหมือนมันเหมือนจะยาก ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มีเพลา แล้วก็อันนี้ดอกจอก ตัวนี้แหวนรองรองแหวนหนึ่งตัวด้านบนครับ แหวนจะไม่เท่ากันนะ ด้านบนจะเล็ก ด้านล่างจะใหญ่ มีใช้ครีม ครีมสองอย่าง อันนี้ชีครีมอ้า อันนี้ครีมหุบหุบปุ๊บ มันจะอ้าออก อันนี้ หุบมันจะ เข้า อ่า อันนี้อ่า อันนี้ครีมหุบ มา ซื้อมาเลยครับ อุปกรณ์การถอด เอาเพลามาครับ อ้าวหลุดตัว หลุดง่ายเลย แหมต้องมีเพลาตัวนี้ด้วยนะ <laughs> ในการตอก อันนี้ซีลครับ ซีลตรงนี้บ่ เออ นี่ซีลอยู่นี่
อืม ซีลทั้งสองอ่ะล่ะ
อันนี้ซีล
อันนี้ก็เป็นซีลบา
อ๋อ ซีลบาร์
มีไหมมีอยู่นะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตัวนี้ไปล้าง ลูกปืนเอาออกไหม
เอาออกเลย
หรือว่าช่างเขาเอาไว้อย่างนี้มั้ง
จะไม่ทำลูกปืนตัวนี้บอก
ต้องทำตัวนี้ด้วยบ่
เอานี่เด้ปลายนี่สองปลายนี่เด้
บ่
นี่ก็นี่เด้
อ๋อ ต้องกึ่งไว้บ่ อืม
ถึงก็
อ๋อ งัดซีลออกครับ ตัวนี้ต้องกลับไปล้าง เพราะว่าช่างนอกสถานที่เขาไม่มีอุปกรณ์ในการล้างครับ โอ้ย อย่างนี้ซีลมันก็เสียหายหมดแล้วเนาะ หุย เหล็กกระจายเลยอะ เสร็จแล้ว ซีน
มันต้องได้ซีลตัวใหม่มาลองดูกับตัวนี้
<laughs> ดูสิ อ๋อ
ตัวนี้มันต้องฟิตนะ
ต้องฟิตบ่ อันนี้ต้องเอาออกไม่ใช่บ่
นี่ไง
ไม่ตัวนี้ต้องเอาออกมีอ๋อตัวนี้บ่อ๋อ
นี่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  นี่ไง
อะไรตัวนี้อะไร ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไร
ก็มันหลวมไงก็ต้องเอาซีลตัวใหม่มาลองดู
อ๋อ แค่นี้แหละลูกปืนก็ไม่ต้องเอาออกมั้งตัวนี้เนาะ
นี่เดี๋ยวซีลตัวหนึ่งมันอยู่นี่เดี๋ยว
ต้องเอาออก
หลวมมันเอาออก
หรือเอาออกเลย อ๋อ โอ้ต้องทำความสะอาดดีๆต้องคัดดีๆเนาะ
เนี่ยแต่ที่ขัดว่าขัดลี
บอก อ่ะมันมีสองท่อนบ่เลยนี่ อ๋อนี่ซีลตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นลูกปืน ไม่ต้องเอาออกมั้ง เนาะ เดี๋ยวล้างเอา แค่นี้แหละถอดแค่นี้แหละ
ฮะ
ให้ถอดแค่นี้แหละ
บ่เปลี่ยนบ่
บอ
นี่ไงปลายมันสึกเนี่ย
อ๋อ
นี่ไงปลายมันสึกอยู่นี่
เออต้องให้
ต้องพอกทำ
เออให้พอกพอก
พอกทำก็ต้องไปซื้อลูกปืนตัวใหม่มาให้เขาเด้
แต่ อันนี้มีกิ๊บล็อกอยู่บ่
นี่
ก็อันนี้ว่าต้องถอดออกซะนะ
ก็จะมาซื้อลูกปืนตัวใหม่มาให้เขาเฮ็ดบ่
ก็ผมเห็นแต่ตัวนั้นตัวนั้นมันแตกบอยตัวนี้ว่าแตกลูกปืนมันแตก <laughs> โหดด้วย
เอาขึ้นรถขึ้นเลย
เออ ถอดตัวนั้นอีกไอ้ตัวนี้ว่าต้องการเฮ็ด เอออันนี้อุปกรณ์ไปดิ <laughs> ช่างยังคือโหดตัว อ่ะถอดตัวนั้นอีก เอาไป อ่าโอเค เดี๋ยวทำการ เอาไปล้างครับตัวนี้แล้วประกอบคืน
ถุงมาใส่ข้างไหนอยู่ข้างไหน
ฮะ
ถุงมาใส่จะได้รู้ว่ามันอยู่ข้างไหนเป็นข้างไหน
ข้าง เดี๋ยวหาถุงมาใส่กัน
ไม่ต้องเอา